บ่ได้ไปไส เผาแต่คนหน่อยอยู่นี่ เอาแต่คนอยู่นี่ ไปรับจ้างรับบายก็บ่ได้ไป น้ำเพิ่น <laughs> ไปรับจ้างรับบายน้ำเพิ่นก็บ่ได้ไป เอาแต่ลูกแต่หลานนี่หลานขี้ดื้อนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพิ่นสิเห็นดอเพิ่นสิเห็นดอลูกยืนขึ้นดู นุ่งส่งแล้วบ่ลูก โอ้ย โอ้ย ไปใส่กัน นมกระเบิดแล้ว นมกินกระเบิดแล้ว กินโอวัลติน แล่นจะกินนมเนาะลูกเนาะ โอ้ยอย่าพาวลูกอย่าพาวเบิ่งอีแม่เว้าอีแม่เว้าว่าห้ามสิเฮ็ดหยังเลยเนี่ยโอ้ เบิ่งดูหาผู้ใดเลยนะผู้ใดเลย ผู้ใดเลยนั่น ผู้ใดเลยนั่นจ๊ะเอลูกจ๊ะเอดูหาลูกจ๊ะเอดู จ๊ะเอดู จ๊ะเอ จ๊ะเอเอ จ๊ะมันเอเอ
ใจ
หืม ไม่หยังเลยกาย
บ
ทาแป้งทาแป้งทาแป้ง
ใจ
แม่ก็ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่นี่แม่หิวข้าวเด้ลูก